อันนี้มาครับทุกคนก็คือก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยผมจะบอกข่าวดีไว้ก่อนว่ากูหายไม่สบายแล้วมึงโดนกูแน่เฮียทุกคนก็คือแบบ ก็ จะพูดอะไรวะก็คือวันนี้จะมาทำคลิป Roblox map ที่ชื่อว่า Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับทุกคน แม่งไม่ได้พูดนานลิ้นพัน ก็มันได้มีอีเวนต์ใหม่ที่ชื่อว่า Rewind Event หรืออะไรวะอ่านไม่ออกคือ rewind ละมั้ง โอเคก็เอาว่าไม่เสียเวลาก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก่อนที่จะไปดูอีเวนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยดีกว่า
สุ่มเทพทันงบ9 บาทมาดูกันว่าจะคุ้มไหมรอดูเลยครับรอดูรอดู ว้าวสุ่มได้แล้วมีผลจิงจอกหมัดแวมไพร์ดาบคู่สมอเรือคุ้มมากเลย
และมีไก่ตันขายราคาถูกมี V4 ทุกเผ่ามีผลปีศาจที่คนฮิตรับกด game pass กดผลปีศาจรับฟาร์มทุกอย่างในเกม
เพจร้านมีเครดิตแจกฟรีลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลย
อีเวนต์ด้านขวาไหนอ่ะกู teleport ได้เหรอนะไปดูเอ้ยฮึบอุ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันทำใหม่หรือว่ามันสวยปะกูมันก็เหมือนเดิมด้วยไอ้เหี้ยมันแตกต่างจากเดิมเลยคือตัวกูกลายเป็นดำเฮ้ยสีดำเลยคือ map ยังไม่โหลดหรอหรือในกูกล่าววะเฮ้ย map เก่าปะวะ map ใหม่ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้นี่คืออะไรน่าจะเป็นฐานนะอ๋อนั่นคือเลือดว่านะอ๋อมันรีบออกจังยังไม่ทันจะทำอะไรเลยแล้วผมกด skip ตอนนี้ผมก็จะกันแน่นอนผมจะไม่ปล่อยให้มันหลุดแล้วนี่คือความชำนาญผมนะครับเดี๋ยว skip wave มันจะอยู่ที่ตรง เหี้ยเอ้าทำไมมันจะ skip อ่ะหาย เฮ้ย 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 แม่งให้หลุด ได้อยู่เดี๋ยวผมต้องอัปเกรดนะเพราะเนื่องจากที่ผมทำอะไรผิดไปนิดนึงไม่น่าใช่ปัญหาอะไรมาเพราะว่าน่าจะไปอยู่รอผมไปคลิปก่อนไม่รู้ว่ามันมีกี่ wave ประเด็นมันอาจจะเป็นโหมด infinite เอาว่ะ ที่มันทำไมมันหลุดเยอะจังวะเชื่อว่าตรงนี้รอดเพราะฉะนั้นผมจะเอาไปวางตรงก็ตรงเนี้ย นี่ค่าคะแนนของฟรีเบสที่มันหลุดเยอะ ผมว่าผมต้องอัพด้านหลังละอัพตัวนี้เนาะให้ไป600เอ้ยตรงนั้นก็ปล่อยไปเกียร์สวยมันต้องงี้ดิวะวิกูกลับมาเลยกูตึงนะเนี่ยเฮ้ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเคเดี๋ยวน่าจะฟาร์มเรื่อยๆนะครับแต่ก็ต้องฟาร์มบ้างหาเวลาแอบฟาร์มเนาะผมว่าผมไหวนะแต่มันน่าจะไหวอยู่แหละโอเคนี่ชิลอยู่ นี่ผมจะเก็บตังค์อัพฟาร์มก่อน เฮียไม่ได้ช่วยอะไรจริง วิไอ้เฮียตัวเฮียเลยวิฮะ โอ้ยเฮีย ปล่อยไปปล่อยไปไม่น่าทำให้เราตายหรอกอ๋อลืมไปตัวนี้มัน damage เบากึกเลยแมวไม่เท่าไหร่เนาะ โอ้ยเหี้ยไม่ใช่กูแพ้เลยเมื่อกี้คือมันพลาดไปนิดนึงคือผมไม่ได้ผิดพลาดทางเทคนิคทุกคนก็คือตอนนี้ถึง wave 10แล้วตาที่2ผมได้เปลี่ยนสูตรอะไรนิดๆหน่อยๆก็มีเยอะมากก็เยอะอยู่เดี๋ยวผมจะฟาร์มอันนี้แน่นๆเลยนะครับแล้วก็มาเล่นกับตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ดูดิวะ ตายสวย สวย ปึ๊บโอ้ยมันเป็นแผนนะมันเป็นแผนอย่าเพิ่งใจเสียเป็นอย่างนี้เนี่ยตัวเหี้ยเนี่ยมันเลือกอะไรวะอุ้ยมันไวเกินเลยมันไวจนกูกระตุกมันไวหรือมันกูกระตุกวะเพราะว่าคือมันไวหยุดแมวอยู่นะเห็นปะต้องขายตัวนี้มันจะได้ไหมขายปุ๊บคือต้องได้นะวะ ฮึบฮึบเออมันต้องงี้ดิวะเอ้ยมาแล้วมาแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว แล้วก็จะปล่อยมอนหลุดไปเรื่อยนะแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะเพราะผมเชื่อใจว่าเราต้องไหวแน่นอนเฮ้ยทำไมชีวิตมันชิลขนาดนี้วะดีก็เป็นการคาดคะเนผมรอนอันนี้คือต้องรอต้องใจเย็นนะครับทำอะไรใจต้องนิ่งนี่เท่าไหร่2,000เลยหรอ นี่ผมน่าจะอัปเกรดไปก่อนเพราะว่าผมเปิด auto skip ไปเนาะ ว่ามอนกูกระตุกแน่เลยเฮีย toilet 86ตัว ไหวไหวอันนี้คือไหวชิวนะครับผมว่าจะวางด้านหน้าสักตัวนึงครับเพราะว่าลดภาระหน่อยเนาะจะได้ไม่เหนื่อย ไม่ดีอ่ะเออมันจะได้ลดภาระหน่อยอ่ะ อุ้ย มีลุ้นมีลุ้น เออมันต้องงี้ดิวะ เออมัน ได้นะไหวไหวไหวครับไหว นี่แล้วแหละ 4,400 อันนี้เออได้อยู่อันนี้ได้อยู่นะครับอันนี้คิว ออกเสียง toilet หมุน โอเคเดี๋ยวผมจะวางเป็นตัวนี้มันไม่รู้มัน AOE จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลอง แล้วน่าจะวางเป็นตัวช่องเพราะว่ามัน เปล่าไม่รู้หรอ เฮ้ยเออได้อยู่เนี่ยมัน AOE ยังไงวะผมมันต้องอัพให้ตันใช่ปะอัพให้ตันไหม สวย เอ๊ะ ชิวไหวชิว เก็บตอนนั้นไปเรื่อยนะครับเพราะว่ามันน่าจะ AOE จริง มัน AOE จริงป่ะวะ ได้นะก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ปึ๊บเฮ้ยเอาวะ เฮ้ยแปลกๆยังอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีลุ้นมีลุ้นอึ๊บอึ๊บกูตายก็ เอาเป็นว่าทีนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแกะไม่อาจจะไม่ใช่คลิปหน้าครับก็คลิปก่อนนู้นเลยถ้าอีเวนต์มันยังอยู่นะผมจะแก้มือใหม่ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็คือผมพอจะรู้ trick การเล่นนิดนึงละแต่ถ้าใครมีสูตรที่ดีกว่านี้ก็บอกผมด้วยนะครับกูจะได้เปลี่ยนสูตรจากสูตรนี้ไปเล่นสูตรนั้นทันที โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคน บุย